เบตันชัวร์รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อย ซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์กับ Breyton Sure นะคะ วันนี้นำเสนอรถที่ทั้งขับมันขับสนุกและประหยัดน้ำมันอีกด้วยค่ะ กับ BMW 320d LIMOUSIN G20 นะคะ ทั้ง 2 คันนี้เป็นปีเดียวกันค่ะ ปี 2019 วันนี้มีมาให้เลือก 2 สี 2 คันเลยนะคะ และที่สำคัญเลยราคาเท่ากันไปเลยค่ะ 959,000 บาททั้งคู่เลยค่ะ มาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับเฉดสีเทา ปี 2019.21 ค่ะ เลขไมล์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 120,000 กิโลนะคะ ภายในคันนี้จะได้เป็นสีโทนดำพวงมาลัย multifunction นะคะ จอกลาง เกียร์ 8 สปีด และโหมดการขับขี่ถึง 3 โหมดเลยค่ะ ภายในสภาพสวยมากค่ะ และด้านหลังเนี่ยเขาก็ยังมาพร้อมกับความกว้างนะคะ นั่งสบาย แอร์หลังมีแยกให้ด้วย คันนี้รถสวยสภาพดีนะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอใหม่แน่นอนค่ะ มาดูต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ที่เก็บสัมภาระก็กว้างนะคะ ขับดีขับสนุกท่านใดสนใจนะคะ วันนี้เราเอามาเสนอขายราคาสุดคุ้มเลยค่ะ 959,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่คันที่ 2 นะคะ คันนี้ก็เรียกได้ว่าเท่ๆเลยค่ะ มาแนวแบบเท่ดุดันนะคะ ได้เป็นสีดำล้วนเลย กระจังหน้าด้วยนะคะ เป็นแบบสี piano black นะคะ และคันนี้เนี่ยเขาเป็นปี 19.20 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กับอีก 1,000 กิโลเท่านั้นค่ะ คันนี้เลขไมล์น้อยกว่านะคะ แต่ออปชันเนี่ยได้ครบครันเหมือนกันเลยค่ะ คันนี้มาดูที่ภายในค่ะ แตกต่างกันนิดนึงนะคะ ภายในของเขาจะเป็นโทนสีน้ำตาล เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้พร้อม Memory Seat 3ตำแหน่งพวงมาลัย multifunction ค่ะ หน้าจอกลางมีให้ครบเลยรองรับได้ครบทุกฟังก์ชันเลย คอนโซลกลางเขาก็จะเป็นสีเงินนะคะ ตกแต่งมาค่อนข้างสปอร์ตเลยค่ะ แล้วก็เกียร์ 8 สปีดพร้อมกับโหมดการขับขี่ 3 โหมดนะคะ ทั้ง 2 คันเนี่ยเราผ่านการตรวจสภาพรถเรียบร้อยนะคะ เป็นรถคุณภาพเกรด 5 ดาวค่ะ อันนี้ก็เป็นใบ cer นะคะที่แพลตฟอร์ม One2Car เขาออกมาให้เรานะคะ ในนี้ก็จะมีตรวจสภาพรถทุกอย่างเลยค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหลังเลยค่ะสำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ กว้างขวางเช่นเดียวกันค่ะ สภาพสวยเหมือนกันเลยค่ะพี่ทั้งสองคันเนี่ยยินให้สภาพอยู่ที่ 90 บวกบวกบวกเลยนะคะ รถสวยทุกคันเลยค่ะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้เหมือนกัน มาดูที่เก็บสัมภาระนี่คันนี้มีพรมมาให้ด้วยนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ จุของได้เยอะเบาะเนี่ยสามารถพับได้อีกด้วยค่ะ ราคาคันนี้เนี่ยก็เท่ากันเลยนะคะ 959,000 บาทค่ะ 2 คันนี้ยังแถมตัว warranty สูงสุด 2 ปี 70,000 โลให้อีกด้วยนะคะ ในราคาสุดคุ้ม 959,000 ใครสนใจ 320d LIMOUSIN G20 แวะเข้ามาที่ Breyton Sure ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เลย Breyton Sure รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์ Breyton Sure รถไฟพรีเมียมแน่นอน ซื้อกับเรามีแต่ความสุขเต็มหัวใจ อืม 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 อืมเบตัน